ครับสำหรับสรุปการบรรยายครั้งที่3ครับในวิชากฎหมายอาญาข้อ 2 ก็ข้อ 3 นะครับ นี่ก็บรรยายโดยท่านอาจารย์เกียรติขจรนะครับ เริ่มต้นของ ครั้งนี้นะครับก็จะเริ่มกันที่คำพิพากษาฎีกาครับ 1040/2562 นะครับ เดี๋ยวดูว่ามีเนื้อหามีอะไรบ้างนะครับ <coughs> จำเลยปลอมคำร้องขอออกหนังสือเดินทางนะครับ เพื่อขอออกหนังสือเดินทางหลังจากนั้นได้นำคำร้องดังกล่าว ไปใช้แสดงเป็นพยานหลักฐานในการขอออกหนังสือเดินทางของจำเลยต่อเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดานะครับ ราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย เพื่อให้ดำเนินการออกหนังสือเดินทางดังกล่าวให้แก่จำเลย โดยจำเลยใช้สำเนาสูติบัตรและสำเนาหนังสือเดินทางของรอเรือ ที่จำเลยทำปลอมขึ้น ไปแสดงต่อ เจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่เพื่อประกอบคำร้องขอออกหนังสือเดินทาง พร้อมทั้งลงลายมือชื่อปลอมของรอเรือในคำร้องดังกล่าวนะครับ เป็นการแจ้งข้อมูลเป็นเท็จ เพื่อให้เจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่หลงเชื่อนะครับ นำข้อมูลดังกล่าวตามคำร้องขอออกหนังสือเดินทางซึ่งเป็นเอกสารปลอมเข้าฐานข้อมูล การจัดทำหนังสือเดินทางของสถานกงสุลใหญ่ แล้วก็สแกนลายมือชื่อปลอมที่จำเลยลงไว้ ในคำร้องขอออกหนังสือเดินทางในช่องผู้ถือหนังสือเดินทาง เพื่อประมวลผลออกมาเป็นรูปเล่มหนังสือเดินทางนะครับ ถือเป็นการปลอมเอกสารราชการโดยใช้เจ้าพนักงานเป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดนะครับ เมื่อการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายของผู้ขอหนังสือเดินทางนะครับ อันถือว่าเป็นการกระทำที่ใกล้ชิดต่อความผิดสำเร็จ เข้าขั้นลงมือกระทำความผิดแล้วนะครับ แต่ว่าการกระทำไม่บรรลุผลเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็พบว่าจำเลยเนี่ยเคยยื่นคำร้องขอออกหนังสือเดินทางในชื่อของจำเลย กรมการกงสุลก็เลยไม่ได้ออกหนังสือเดินทางตามคำร้องนะครับ ให้จำเลยก็เลยมีความผิดฐานพยายามปลอมเอกสารราชการนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสนใจเลยนะครับ สำหรับเนื้อหาต่อมานะครับก็เป็นความผิดอาญาแต่ละฐานนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น ประกอบภายนอกมี3ส่วนนะครับก็คือผู้กระทำการกระทำแล้วก็วัตถุแห่งการกระทำนะครับ ในเรื่องของผู้กระทำนะครับก็ จะเริ่มที่ผู้กระทำความผิดเองโดยอ้อมนะครับก็คือ ผู้ที่ใช้หรือว่าหลอกบุคคล ซึ่งมีการกระทำตามมาตรา 59 นะครับให้กระทำความผิด โดยผู้ถูกใช้หรือถูกหลอกเนี่ยไม่ต้องรับผิดฐานกระทำโดยเจตนาเพราะว่าไม่รู้นะครับ ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของ ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบภายนอกของความผิดนั้นๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างก็จะเป็นข้อสอบเก่านะครับข้อ 2ครับสมัยที่58นะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่านายจิตเนี่ยต้องการขโมยร่มของนายใจ แต่ไม่มีโอกาสที่จะไปหยิบร่มนั้นด้วยตนเองครับนายจิตจึงไปหลอกนายจอมครับ ว่าร่มของนายใจเป็นของนายจิต ขอให้นายจอมช่วยหยิบส่งมาให้ โดยจะให้เงินค่าจ้างด้วยนะครับ นายจอมก็หลงเชื่อจึงหยิบร่มของนายใจส่งให้แก่นายจิต และนายจิตก็เอาร่มนั้นไปนะครับก็ให้วินิจฉัยว่านายจอมและนายจิตเนี่ยมีความผิดฐานใดหรือไม่นะครับ สำหรับตั้งต้นคำตอบนะครับนายจอมไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์ของนายใจ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 นะครับเพราะไม่มีเจตนาลักทรัพย์เนื่องจากไม่รู้ว่าเป็นร่มของนายใจ โดยเข้าใจไปว่าเป็นของนายจิต เป็นการไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าร่มนั้นเป็นทรัพย์ของนายใจ ซึ่งเป็นทรัพย์ของผู้อื่นอันเป็นองค์ประกอบภายนอกของความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 ทั้งนี้ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 วรรค 3 นายจิตมีความผิดฐานลักทรัพย์ของนายใจ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 โดยนายจอมเป็นเครื่องมือ นะครับ ของ นายจิตในการกระทำความผิด ถือว่านายจิตเป็นผู้กระทำความผิดเองโดยทางอ้อมนะครับนายจิต ไม่ใช่ผู้ใช้นะครับให้นายจอมกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 84 เพราะจะเป็นการใช้ตามมาตรา 84 เนี่ยผู้ถูกใช้จะต้องรู้ว่าการกระทำตามที่ถูกใช้เป็นความผิดนะครับ ข้อสังเกตข้อนี้นะครับก็ ในการนำหลัก กฎหมายอาญาเรื่องผู้ใช้มาออกข้อสอบเนี่ย อ้างอิงฎีกา 3336 ทับถึง 3337/2547 เนี่ย จะเห็นได้ว่าข้อเท็จจริงตามฎีกาเนี่ยและข้อเท็จจริงตามคำถามเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ โดยตัวคำถามเนี่ยเป็นเรื่องลักทรัพย์นะครับแต่ว่าในเรื่องของฎีกาเนี่ยเป็นเรื่องการทำลายเอกสารนะครับ แต่ที่เหมือนกันก็คือในหลักกฎหมายมาตรา 84 เนี่ย ผู้ใช้ใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิด โดยผู้ถูกใช้รู้ว่าการกระทำตามที่ถูกใช้เป็นความผิดเนี่ย หากผู้ถูกใช้กระทำความผิดตามที่ถูกใช้ ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการนะครับ หากผู้ถูกใช้เนี่ย ไม่กระทำความผิดตามที่ถูกใช้ ผู้ใช้ต้องรับโทษ1ใน3ของโทษที่กำหนด แต่หากผู้ถูกใช้ไม่รู้เลยว่าการกระทำที่ถูกใช้เป็นความผิด ก็ถือว่าผู้ใช้เป็นผู้กระทำความผิดเองโดยทางอ้อมนะครับ ในเนื้อหาตอนท้ายนะครับ ความแตกต่างระหว่างผู้กระทำความผิดโดยอ้อมแล้วก็ผู้ใช้นะครับ1นะครับกรณีผู้ใช้นะครับ ผู้ถูกใช้เนี่ยต้องมีเจตนากระทำความผิด อันที่2ครับกรณีผู้กระทำความผิดเองโดยอ้อม ผู้ถูกหลอกก็ไม่มีเจตนากระทำความผิดนะครับ อันนี้ก็ตามหลักที่ได้กล่าวไว้แล้วนะครับ ในตัวอย่างแรกนะครับ แล้วก็ได้มีการกล่าวถึงมาตรา 84 นะครับว่าวรรคที่3เนี่ยก็คือสำคัญนะครับวรรคที่ 3 ก็มีใจความอยู่ว่า ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้น ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการ และถ้าผู้ถูกใช้เป็นบุคคลอายุไม่เกิน 18 ปี ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ ลูกจ้าง หรือผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้ใช้ ผู้ที่มีฐานะยากจน หรือผู้ต้องพึ่งพาผู้ใช้ เพราะเหตุ ป่วยเจ็บ หรือไม่ว่าทางใด ให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้ใช้กึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดสำหรับผู้นั้น มาดูตัวอย่างอีกฎีกานะครับ เป็น 1961/2528 นะครับ เป็นเรื่องของการวิวาทหมายถึงการสมัครใจเข้าต่อสู้ทำร้ายกัน คำพูดของจำเลยที่ว่าการย้ายตำรวจต้องมีขั้นตอนต้องมีคณะกรรมการ อย่าไปเชื่อให้มากนัก เป็นเพียงการแสดงความเห็นในการสนทนาเท่านั้น ไม่ได้มีข้อความใดที่เป็นการท้าทายให้ผู้ตายหรือผู้เสียหายออกมาต่อสู้ทำร้ายกับจำเลย เพียงแค่นี้จะถือว่า จำเลยเป็นฝ่ายก่อเหตุวิวาทไม่ได้นะครับ จำเลยถูกตี ที่ ทัดดอกไม้ด้านขวาจนร่วงตกจากเก้าอี้เข่าทรุดลงกับพื้น ผู้ตายเข้าล็อกคอแล้วก็ดึงเสื้อจำเลยไว้พร้อมกับพูดว่า เอาให้ตายและมีคนอีกกลุ่มหนึ่งกรูกันเข้ามาจะรุมทำร้ายจำเลยครับจำเลยสะบัดหลุดแล้วก็ชักปืนออกมาขู่โดยหันปากกระบอกปืนขึ้นฟ้า พร้อมกับตะโกนว่า อย่าเข้ามา ทันใดนั้น ก็มีคนเข้ามาตะปบปืนในมือจำเลยเพื่อจะแย่งปืนนะครับปืนเลยลั่นขึ้นหนึ่งนัดกระสุนถูกผู้ตายล้มลงถึงแก่ความตาย จำเลยก็วิ่งหนีแต่ว่าคนกลุ่มนั้นวิ่งไล่ตามจะทำร้ายจำเลยนะครับจำเลยยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัดแล้ววิ่งไปได้หน่อยหนึ่งก็หมดสติล้มลง กระสุนปืนนัดที่2พลาดไปถูกผู้เสียหาย บาดเจ็บสาหัสนะครับ ดังนี้ฟังไม่ได้ว่าจำเลยมีเจตนาฆ่าหรือพยายามฆ่าจำเลย จึงไม่มีความผิด และจะถือว่าจำเลยกระทำให้ผู้อื่นตายโดยประมาทหรือรับอันตรายสาหัสโดยประมาทไม่ได้ เมื่อปรากฏว่าจำเลยมีใบอนุญาตพกอาวุธปืนของกรมตำรวจ ซึ่งจำเลยมีสิทธิ์พกอาวุธปืนได้ทั่วราชอาณาจักร เพื่อปฏิบัติราชการสืบสวน กรณีของจำเลย จึงไม่อยู่ในบังคับแห่งมาตรา 8 ทวิ และจำเลยย่อมไม่มีความผิดตามมาตรา 72 ทวิ แห่งพรบอาวุธปืน เมื่อปรากฏแก่ศาลฎีกาว่าการกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดศาลฎีกาย่อมมีอำนาจยกฟ้อง ครับและฎีกาสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นฎีกา 14460/2556 ครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 188 บัญญัติว่าผู้ใดทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพินัยกรรมหรือเอกสารใดของผู้อื่น ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ต้องระวังโทษ จุดๆๆนะครับการที่จะเป็นความผิดตามบทบัญญัติดังกล่าวต้องได้ความว่าเป็นการเอาไปใส่เอกสารของผู้อื่นแต่เมื่อข้อเท็จจริงได้ความว่าจำเลยมีส่วนเป็นเจ้าของของเอกสารดังกล่าวด้วยแล้วเนี่ย การที่จำเลยเอาเอกสารไปจึงไม่เป็นความผิดตามมาตราดังกล่าวโดยไม่ต้องคำนึงว่า ผู้อื่นหรือว่ากองมรดกมีส่วนเป็นเจ้าของเอกสารด้วยหรือไม่